พยากรณ์ดวงปีนักษัตรประจำเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับดวงชะตาที่เกิดใน2ปีนักษัตรด้วยกัน คือผู้ที่เกิดปีขาลและปีเถาะ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงปีเกิด หรือว่าปีนักษัตรที่เราคุ้นเคยกันดี เป็นดวงที่ง่าย ใครก็เช็คดวงตัวเองได้ เพราะเราทุกคนก็รู้ปีเกิดของตัวเองกันอยู่แล้ว ซึ่งการดูดวงปีเกิดก็จะดูง่ายกว่าดูราศีครับ เพราะหลายคนก็ยังสับสน หรือว่าไม่รู้ว่าตัวเองเกิดลัคนาราศีอะไร ก็ต้องไปคำนวณหากันอีก แต่ว่าดูแบบปีนักษัตรจะดูง่ายกว่า เพราะทุกคนรู้ปีเกิดของตัวเองกันอยู่แล้ว และสำหรับคำทำนายในเดือนนี้ ดวงจะเป็นอย่างไร จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณบ้าง ส่งผลดีหรือว่าร้ายในแง่ไหนบ้าง ก็มาเช็คดวงกันได้เลยครับ ผมทำออกมาครบทั้ง 12 ปีเกิด ตั้งแต่ปีชวด ปีฉลู ปีขาล ปีเถาะ เรื่อยไปจนถึงปีวอก ปีระกา ปีจอ ปีกุน ก็มีครบทุกปีครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ปีเกิดต่อคลิป ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 6 คลิปด้วยกันครับ ใครเกิดปีไหนก็ดูตามปีเกิดของตัวเองกันได้เลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราไปดูคำทำนายกับ 2 ปีนักษัตรสำหรับคลิปนี้กันเลยครับ คำทำนายดวงปีนักษัตรประจำเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับดวงชะตาที่เกิดปีขาล เดือนมิถุนายนนี้ต้องบอกข่าวดีที่สุดให้ชื่นใจกันก่อนเลยดีกว่าครับ เดือนนี้ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภมากกว่าปกติครับ เพราะว่าเป็นเดือนที่ดวงโชคลาภและการเงินโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆ นับตั้งแต่หลังสงกรานต์หรือว่าหลังปีใหม่ไทยที่ผ่านมาครับ ก็เรียกว่าโชคได้กลับมาเข้าข้างคุณอีกครั้ง หลังจากที่ทอดทิ้งไปนานหลายปี ไม่ค่อยจะมีโชคมีลาภกับเขาเท่าไหร่ หรือว่าดวงอับโชคมานาน หลังจากนี้แหละครับ จะเป็นโอกาสทองของคุณอีกครั้ง ที่จะโชคดี มีโชคเข้าข้าง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ชัดเจน เป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ ซึ่งระยะที่ดวงโชคลาภโดดเด่นแบบนี้ ก็จะส่งผลให้บังเกิดเรื่องดีๆตามมาหลายด้านครับ อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือ ทางด้านเสี่ยงโชคลาภลอย อันนี้โดดเด่นมากที่สุดครับ ใน 2-3 เดือนนี้ คุณจะมีโอกาสได้โชค ได้ลาภลอย เสี่ยงโชค มีลุ้นถูกรางวัล จากก้อนเล็กไปจนถึงก้อนใหญ่ครับ มีโอกาสมากๆ แต่ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าจะได้มากได้น้อยขนาดไหนครับ ฟังแล้วสายเสี่ยงโชคต้องไม่พลาดนะครับ ระยะนี้เตรียมตัวรับทรัพย์กันได้เลยครับ มีโอกาสอย่างแน่นอน ส่วนโชคลาภด้านถัดมาจะเป็นประเภทสิ่งของทรัพย์สินจับต้องได้ เป็นของชิ้นใหญ่มีมูลค่าสูง ที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นใน 2-3 เดือนนี้ครับ อย่างแรกเลยคือ อสังหาริมทรัพย์ บ้าน ที่ดิน มีโอกาสจะได้ทรัพย์สินเหล่านี้ครับ หรือแปลงสินทรัพย์เป็นเงินก้อนใหญ่ อย่างการขายที่ขายทาง ขายบ้าน อาคาร ดวงจะมีโชค มีลาภผลจากประเภทเหล่านี้ครับ อีกด้านก็จะเป็นประเภทยานพาหนะ การเดินทาง อย่างรถยนต์เป็นต้นครับ มีโอกาสจะได้สินทรัพย์เหล่านี้เช่นกัน ไม่ว่าจะได้ออกรถใหม่ป้ายแดง ขายคันเก่า ซื้อคันใหม่ เอารุ่นเก่าไปเทิร์น ซื้อป้ายแดง หรือว่าได้เงินก้อนจากการขายรถต่างๆ ประกาศขายไม่นาน ก็มีคนติดต่อมาขอซื้อครับ สรุปว่าใน 2-3 เดือนนี้ ดวงโชคลาภของคุณ โดดเด่นขึ้น และส่งผลดีมากๆ กับดวงชะตาเป็นส่วนใหญ่ครับ ส่งผลให้ได้อะไรมาแบบง่ายๆ แบบไม่คาดฝัน เกินความคาดหมาย ได้ของชิ้นใหญ่ ทรัพย์สิน สิ่งของ รวมถึงเรื่องเสี่ยงโชค ลาภลอย มีเกณฑ์จะเกิดกับคุณอยู่บ่อยๆครับ จะได้โชคได้ลาภ ได้เงินได้ทอง ไปจนถึงลาภก้อนใหญ่ เงินก้อนโต มีโอกาสเช่นกันในระยะนี้ครับ ดูเรื่องความโชคดีกันแล้ว เรามาเช็คดวงการเงินกันต่อเลยดีกว่าครับ ว่าเดือนมิถุนายนนี้ การเงินของคุณจะเป็นอย่างไร จะดีหรือร้าย ซึ่งดวงการเงินในเดือนนี้ ก็เบาใจได้ในระดับหนึ่งครับ ว่ารายจ่ายแบบปุบปับกระทันหัน ไม่มีเกิดขึ้นในเดือนนี้ครับ จะทำให้หายใจหายคอได้คล่องขึ้น ไม่ต้องเตรียมเงินก้อนไปจ่ายอะไรอีกแล้ว เพราะระยะนี้ดวงการเงินเดินค่อนข้างนิ่งขึ้นครับ และมั่นคง ไม่มีอะไรมาทำให้สะดุด ก็หมายความว่าการเงินรายได้จะยังเข้ามาดีเช่นเดิม แต่จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในบางช่วงบางขณะครับ อย่างเช่น คุณอาจจะได้เงินก้อนมาจากทางอื่นๆ เช่นถูกหวย ถูกรางวัล ได้เงินจากงานเสริม ค่านายหน้า ค่าคอม เงินรางวัล และเงินจากงานพิเศษบางอย่าง ที่คุณไปรับงานเพิ่มจากงานประจำ ซึ่งรายได้ที่ว่านี้ก็เป็นรายได้เสริมที่ไม่ใช่รายได้หลักครับ ระยะนี้มันจะมีเข้ามาดีขึ้น เป็นผลมาจากดวงโชคลาภที่เสริมเรื่องนี้ด้วย ที่ทำให้คุณโชคดี ได้งาน ได้เงินเยอะขึ้น มีคนมาจ้าง มาขอให้ช่วยเรื่องต่างๆ และก็ได้เป็นค่าตอบแทน โดยรวมก็ส่งผลให้ในเดือนนี้ การเงินของคุณดูดีขึ้นมาทีเดียวครับ มีเงินมีทองเข้ามาดีขึ้น และเข้ามาหลายทาง แต่ลักษณะนี้ไม่ใช่ลาภลอยที่นั่งอยู่เฉยๆ แล้วมันจะลอยมาหาเองนะครับ คุณต้องลงมือทำไปก่อน และผลตอบแทนก็จะตามมาทีหลังครับ แต่ว่าดวงโชคลาภมาช่วยหนุนนำให้คุณลงมือทำสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับไม่ค่อยมีปัญหามีอุปสรรค คุณจึงทำอะไรแล้วได้ผลดีขึ้น ดีเกินความคาดหมาย ก็ทำให้คุณมีรายได้เข้ามาเยอะขึ้นนั่นเองครับ บวกกับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับเกณฑ์เสียเงินกระทันหัน มาแบบปุ๊บปั๊บระยะนี้ก็ไม่มีแล้วครับ ก็ทำให้คุณได้เก็บเงินเก็บทองได้เพิ่มมากขึ้น ดวงการเงินเดินนิ่งขึ้น มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆฐานะการเงินจึงมั่นคงขึ้นในเดือนนี้ครับ นี่ก็คือข่าวดีเรื่องที่2ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ครับ ต่อมาเรามาดูด้านการงานอาชีพเกี่ยวกับธุรกิจกิจการกันบ้างครับ ถ้าเป็นทางด้านการงานระยะนี้ถ้าจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับใครกับหน่วยงานไหนสังกัดใด ก็ต้องเรียบเรียงคำพูดให้ดีครับ เตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วนสมบูรณ์เพื่อลดข้อผิดพลาดจะได้ไม่เสียเวลาหมดเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เรื่องการติดต่อสื่อสารต้องให้ชัดเจนไม่อย่างนั้นอาจจะมีข้อผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ และก็จะส่งผลเสียกับการงานกับธุรกิจการค้า ซึ่งก็คงไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นครับ เพราะว่าดวงการงานช่วงนี้ อาจจะมีเหตุไม่เป็นดังใจเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะความผิดพลาดเรื่องการทำงานเรื่องเอกสารหรือเรื่องคน อาจจะมาทำให้เป็นปัญหาได้ ก็ฝากเตือนครับ เรื่องของการสื่อสารระวังจะผิดพลาดได้ ต่อมาก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังเช่นกันครับ มันจะมีทั้งส่งผลดีและก็ส่งผลร้ายในเวลาเดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่าดวงใครจะเจอด้านไหนมากกว่ากันนะครับ ซึ่งระยะนี้ดวงการงานสำหรับบางคน ขอย้ำว่าบางคนนะครับอาจจะไม่ใช่ทุกคน มีเกณฑ์จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงกระทันหันครับ อาจจะเป็นได้ทั้งเหตุดีและก็เหตุร้าย ถ้าดีก็คือจะได้โยกย้ายตำแหน่งเลื่อนขั้นไปรับหน้าที่ใหม่ ส่งผลในทางเจริญก้าวหน้าขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นครับ ส่วนในเรื่องร้ายคืออาจจะมีเหตุให้ต้องออกจากงานกระทันหันด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่าง เช่นมีปัญหาในที่ทำงาน มีปัญหากับหัวหน้าเพื่อนร่วมงาน กับระบบงาน หรือว่าเบื่องานที่ทำหมดไฟ ไปเจอทางตัน หรือเหตุร้ายเรื่องอื่นๆซึ่งผมก็บอกไม่ได้ทั้งหมดครับแล้วแต่เหตุการณ์ที่ใครจะเจอ แต่ที่จะบอกก็คือ ให้ระวังการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานกระทันหัน ทั้งเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจและก็กิจการ สำหรับคนที่ประกอบอาชีพส่วนตัวนะครับ ในระยะ 1-2 เดือนนี้ มันอาจเป็นไปได้ทั้งดีและก็ร้ายขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนครับ ก็ฝากเตือนกันไว้ล่วงหน้าครับจะได้มีเวลาเตรียมตัวรับมือกันได้ทันครับ เรามาเช็คดวงทางด้านสุขภาพกันบ้างครับ ระยะนี้ใครที่ชอบออกกำลังกายหนักๆหรือว่าได้เดินเป็นเวลานานๆ ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยครับ อาจจะเกิดอาการกล้ามเนื้ออักเสบปวดแขนปวดขาเส้นเอ็นอักเสบข้อเท้าพลิกโดยเฉพาะคนอายุมากๆอย่าไปทำอะไรเกินกำลังเกินตัวครับ ต้องฝากเตือนกันเป็นพิเศษหน่อยในระยะนี้ อีกอย่างผมสังเกตว่าแฟนๆช่องดูดวงของเรา ก็มีคนอายุเยอะเข้ามาดูจำนวนมากทั้ง 50-60 กว่า ก็อยากจะฝากเตือนเรื่องของสุขภาพกันสักเล็กน้อยครับ ซึ่งการออกกำลังกายก็ควรจะเน้นแบบเบาๆอย่างการเดินในที่ราบไม่จำเป็นต้องวิ่ง ก็แค่เดินให้นานหน่อยสักประมาณ 15-20 นาทีต่อเนื่องพอให้เหงื่อออก ก็เป็นการออกกำลังกายที่ให้ผลดีแล้วนะครับ หากทำเป็นประจำสุขภาพก็จะแข็งแรงขึ้น ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บครับ คำทำนายดวงปีนักษัตรประจำเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับดวงชะตาที่เกิดปีเถาะ ครับสำหรับเดือนมิถุนายนนี้ต้องแจ้งข่าวดีกันก่อนเลยครับ ว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ตลอดครึ่งปีหลัง 2568 ดวงชะตาจะดีวันดีคืน เป็นจุดพลิกชะตาจากตกต่ำกลับมาดีขึ้นรุ่งขึ้นอีกครั้งครับ เรียกว่าดวงพ้นเคราะห์พ้นอุปสรรคในชีวิต จากนี้ความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรือง สิ่งดีๆต่างๆจะเริ่มเข้ามา ดวงพลิกจากร้ายกลายเป็นรุ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปดวงชะตาด้านต่างๆก็เริ่มจะปรับตัวดีขึ้นตามลำดับครับ และดวงที่พลิกกลับมาดีขึ้นอย่างรวดเร็วและมีกำลังมากที่สุดก็คือดวงทางด้านโชคลาภครับ ที่ดูจะโดดเด่นมากกว่าเพื่อน หลังจากที่ผ่านมาดวงอับโชคอับเฉา บางคนก็ท้อเบื่อหน่ายสิ้นหวังแต่นับจากจุดนี้เป็นต้นไปครับตลอดครึ่งปีที่เหลือนี้ โชคจะกลับมาเข้าข้างคุณอีกครั้ง ก็แปลว่าการกระทำสิ่งต่างๆจะบังเกิดเป็นความโชคดีเป็นผลสำเร็จได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเหนื่อยยากลำบากอีกต่อไปแล้วครับ และดวงที่น่าสนใจในระยะนี้ ก็จะมีด้วยกันอยู่2ด้านหลักๆครับ ที่เราจะมาดูกันในคลิปนี้ นั่นก็คือดวงด้านโชคลาภและดวงด้านการงานครับที่ดูจะโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจน และมีความน่าสนใจอยู่ในตัว เรามาดูที่ดวงโชคลาภกันก่อนครับ ซึ่งดวงโชคลาภจะมีการพลิกฟื้นมาตั้งแต่หลังปีใหม่ไทยเป็นต้นมาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันยังไม่มีกำลังที่เข้มแข็งพอที่จะเปลี่ยนแปลงให้เห็นอย่างชัดเจน คนส่วนใหญ่จึงรู้สึกว่ามันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าความแรงก็จะเริ่มมีกำลังเพิ่มขึ้นนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ จนถึงครึ่งปี 68 ที่เหลือครับ นั่นก็หมายความว่าจากนี้คุณจะมีโชคมีลาภบ่อยขึ้น ทั้งโชคใหญ่โชคเล็กก็จะมีให้เห็นครับ โดยเฉพาะโชคด้านการเงินการเสี่ยงโชคลาภลอย สิ่งที่ได้มาแบบง่ายๆไม่ต้องเหนื่อยแรง ลักษณะนี้จะเกิดกับดวงชะตาของคุณครับ และนอกจากโชคที่เกิดจากการเสี่ยงแล้วนะครับ ก็ยังรวมไปถึงโชคที่ได้จากสินทรัพย์ สิ่งของที่มีค่า อย่างประเภทอสังหาริมทรัพย์ บ้าน รถ ที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง อาคารต่างๆ จะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากทรัพย์สินเหล่านี้ครับ ยกตัวอย่างเช่น การขายที่ขายทาง ขายบ้าน อาคาร หากคุณประกาศขายมานาน ที่ผ่านมาดูไม่มีวี่แววว่าจะมีใครมาซื้อ แต่เมื่อดวงโชคลาภโดดเด่นและมีกำลังมากขึ้น ก็จะช่วยหนุนนำให้เกิดเป็นความโชคดีขึ้น ทำให้การขายต่างๆ เป็นผลสำเร็จได้โดยง่ายขึ้นครับ ไม่ว่าจะขายเองหรือว่าเป็นนายหน้า ก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนจากทรัพย์สินเหล่านี้ครับ หรือว่ากลับกัน ใครที่อยากจะซื้อบ้าน ซื้อที่อยู่อาศัย ซื้อรถยนต์ ก็มีโอกาสไม่แพ้กันครับ ส่วนภาพรวมด้านการเงิน นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ก็ส่งผลในทางดีขึ้นด้วยเช่นกันครับ จะมีเงินมีทองไหลมาเทมามากขึ้น มาจากทุกช่องทางที่คุณได้ไปลงทุนลงแรงไว้ ก็จะเริ่มมีเข้ามาให้เห็นครับ ระยะนี้จะหาเงินหาทองก็จะหาได้คล่องขึ้น ไม่ค่อยสะดุด มีรายได้ มีผลกำไรที่มั่นคง นิ่งขึ้น คนทำการค้า ทำกิจการ จะกลับมาคึกคัก มีลูกค้ามาอุดหนุนดีขึ้น ทำให้คุณมีกำไร มียอดขายที่ดี มีเงินมาหมุนใช้จ่ายได้คล่องตัวดีขึ้นนั่นเองครับ ต่างจากครึ่งปีแรกที่ยังรุ่มๆดอนๆ รายได้ไม่ค่อยนิ่ง ไม่มั่นคง และส่วนคนที่มีรายได้ประจำ ปกติก็ไม่ค่อยน่าห่วง ในเรื่องเงินเรื่องทองติดขัด เรียกว่าไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องเงินมากเท่าไหร่ครับ ถ้าคุณไม่ได้เอาเงินก้อนไปลงทุนอะไรจำนวนมากๆ ส่วนใหญ่รายได้ก็มั่นคงดี ถึงแม้จะมีหนี้สินเยอะก็ตาม แต่ว่ายังหมุนได้ไม่มีปัญหา จะมีก็แต่เรื่องเครียด เพราะว่าเป็นหนี้มากกว่า แต่ว่าก็ผ่านมาได้ทุกเดือนทุกครั้งไป ฝากเตือนในเรื่องการลงทุนอะไรก็ตามครับ ระยะนี้ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจ ต้องดูกันให้รอบคอบ คิดกันให้ดีๆ หากมีคนมาชักชวนให้ร่วมหุ้นลงทุน ก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจครับ ลองไปปรึกษาคนเยอะๆก่อน ขอความเห็นเพื่อให้มั่นใจมากกว่านี้ ก็จะปลอดภัยกว่าครับ เพราะว่าอาจจะเสียเงินเสียทอง ถูกหลอกถูกโกง เพราะความไว้ใจ อันนี้สำคัญครับ ต้องฝากเตือนกันหน่อยในช่วงระยะนี้ครับ เรามาดูดวงการงานกันบ้างครับ ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปในตอนต้น ว่าดวงการงานโดดเด่นและมีความน่าสนใจ เพราะเป็นระยะที่การงานจะราบรื่นขึ้น มีความเจริญก้าวหน้าอย่างเด่นชัด เป็นจุดที่ดวงการงานเปิด โอกาสดีๆ สิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาให้เห็นมากขึ้นครับ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ แทนที่จะได้เลื่อนขั้น ได้ปรับตำแหน่ง ปรับเงินเดือน ก็มักจะมีเหตุหักเหเปลี่ยนแปลง ไม่เป็นไปตามที่หวัง บางคนเจอคนกลั่นแกล้งต่างๆนานา ขัดขวางความเจริญก้าวหน้าตลอด เหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรมาจองล้างจองผลาญ จึงทำให้การงานมีปัญหา มีความเครียดตลอดเวลา แต่นับจากจุดนี้เป็นต้นไปครับ คนที่คิดร้ายกับเราศัตรูหมู่มารหรือว่าเจ้ากรรมนายเวร จะหมดกำลังกลับไปอยู่ในที่ที่เคยมา ทางใครทางมัน ไม่มารังควานกันอีกต่อไป ก็จะส่งผลให้ดวงเปิดทางเป็นโอกาสของความก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับเงินเดือน มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ทำงานประจำครับ ส่วนคนทำธุรกิจ พวกศัตรูคู่แข่งคู่อาฆาต ก็จะแพ้ภัยไปเช่นกันครับไม่สามารถมาทำอะไรได้อีก การค้ากิจการก็จะเจริญก้าวหน้าขึ้น และมีลูกค้ามาอุดหนุนเพิ่มมากขึ้นครับ หรือบางคนก็มีโอกาสได้ขยับขยายเปิดร้านใหม่ ปรับปรุงร้านซะเลยเพื่อล้างซวยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป สำหรับใครที่จะเปิดร้านใหม่นะครับหรือว่าปรับปรุงร้านใหม่ ก็ให้ทำบุญเลี้ยงพระด้วยก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครับ เป็นการเสริมสิริมงคลให้กับกิจการ ขจัดสิ่งอัปมงคลออกไป จะได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นครับ ส่งท้ายเรามาดูทางด้านสุขภาพกันหน่อยครับว่าระยะนี้มีอะไรต้องระวังบ้าง ข่าวดีก็คือช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงกังวลครับสำหรับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหนักๆไม่มีเกิดขึ้นครับ เพราะดวงด้านสุขภาพกับอุบัติเหตุ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แคล้วคลาดปลอดภัยดี ส่วนคนที่มีโรคประจำตัวหรือว่าโรคเรื้อรัง ก็ยังอยู่ในอาการที่ดีวันดีคืน และก็มีโอกาสจะรักษาให้หายขาดได้ หากลองเปลี่ยนวิธีการรักษาใหม่ๆเปลี่ยนยาเปลี่ยนหมอ รวมถึงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ส่งผลดีกับสุขภาพ ทั้งเรื่องของอาหารการกินการนอนความเครียดเหล่านี้ล้วนเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีครับที่จะทำให้อาการแย่ลง ถ้าที่ทำอยู่ไม่ส่งผลดี ก็ปรับเปลี่ยนใหม่ดูครับอาการอาจจะดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องความเครียดวิตกกังวลเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องหนี้สิน อย่าปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มาทำร้ายสุขภาพให้ย่ำแย่ลงครับ ลองฝึกปล่อยวางนั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์โดยเฉพาะคนสูงอายุอย่าให้เครียดเป็นประจำครับจะไม่ส่งผลดีกับสุขภาพครับ ท้ายนี้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกำเนิดโชคชะตาวาสนาพื้นดวงการงานพื้นดวงธุรกิจงานไหนที่เหมาะกับคุณอาชีพไหนที่ทำแล้วถูกโฉลกก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัวมาดูดวงกันได้ครับ รวมไปถึงเรื่องการเงินการงานโชคลาภความรักสุขภาพและเรื่องฤกษ์ยามฤกษ์มงคล อย่างฤกษ์เปิดร้านขึ้นบ้านใหม่หรือว่าใครจะออกรถใหม่ รวมถึงเรื่องการเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาและเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้ หากคุณมีคำถามอยากรู้ในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของดวงชะตาของคุณว่าจะเป็นยังไงมีพื้นดวงแบบไหนก็ลองมาปรึกษากันได้ครับโดยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ